มาครับ ชม detail การตกแต่ง บันไดไม้มะค่า ที่นี่เขามีเรื่อง interior design ไม่ธรรมดา เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนกัน ว่าเขาจะทำผลงานออกมาเป็นยังไง สังเกตพื้นไม้ครับ จะเป็นพื้นไม้มะค่าทั้งหลัง เดินขึ้นมาทางห้องโถง นี่ครับ chandelier เข้ามาในห้องนอน master bedroom ก็คือห้องนอนใหญ่ ห้องนอนของเจ้าของบ้าน วิวจะเห็นแม่น้ำท่าจีนครับ นี่ครับรอบๆเขาจะเปิดเป็นกระจกรับแสงสว่าง สวยงามทีเดียว ออกไปด้านนอก ผนังเขาจะใช้หิน ชาวทีน